ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสร้าง ปกเทเลอร์อ้อมในตัวนะคะ คือเราจะมาแยกนอกตัวเป็นเสื้อคอกว้างๆค่ะ ค่ะ เรามาทำ pattern กันเลยนะคะ ตัวนี้ pattern เราสร้างแม่แบบมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ เราจะมาดูไหล่เราได้ 34 เราก็ได้ 17 ค่ะ เราปิดเกตครึ่งเกตนะคะ 2.1 ค่ะ เราตีเรียบร้อยแล้ว คือตรงนี้เลยนะคะ ค่ะ พอเราได้แล้วนะคะ เราก็จะมาดูการ สร้างคอกันเลยค่ะ เราปิด เอาไหล่ต่อไหล่มาชนกันนะคะ เราปรับไหล่เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ เราติดสกอตเทป นี่ค่ะ เรา mark จุดไหล่ไว้เลยนะคะ จุดไหล่เราอยู่ในเกณฑ์ประมาณจุดนี้นะคะ ค่ะ เราจะมาดูการวาดคอกันเลยค่ะ คอตัวนี้จะเป็นคอกว้างๆค่ะ เราจะปิดเกล็ดคอก่อนค่ะ1 เซน 1 เซน ค่ะ เราได้แล้วเราก็จะมาดูการวาดคอกันเลยนะคะ คอตัวนี้จะกว้างค่ะ อยู่ในเกณฑ์ประมาณเราห่างออกจากจุดข้างคออยู่ในเกณฑ์ประมาณ4 เซนค่ะ เราติ๊กไว้เลยค่ะ4 เซน คอหลังเราจะลงอยู่ในเกณฑ์ประมาณเซนครึ่ง 1.5 ค่ะ เราวาดคอหลังเลยค่ะ ค่ะ เราวาดได้แล้ว เราจะมาดูช่วงคอหน้านะคะ คอหน้าความลึกตัวนี้เราวัดได้เลยค่ะ หรือเราจะลงจากจุดบ่าหน้าอยู่ในเกณฑ์ประมาณ3 เซนนี่ค่ะ อยู่ในเกณฑ์ประมาณ8 เซนค่ะ เอ๊ะโทษทีค่ะ8 นิ้ว จากข้างคอลงมาเลยค่ะ เราตีลงมาตรงมานี้เลยนะคะ ตรงจุด8 นิ้วนี้ค่ะ เราตีโค้งลงมาเลยค่ะ โค้งมาตรงจุดนี้ เส้นหน้าตรงจุดนี้เราจะทำเป็นยื่นนะคะ มันมีหลายรูปแบบค่ะ เราทำเป็นยื่นตรงจุดนี้ก็ได้ หรือไม่ก็ไม่ยื่น แต่ตรงนี้เราใส่กระดุมห่วงค่ะ เราได้เลยค่ะ เราได้แล้ว เราออกตรงจุดนี้ค่ะ เซนครึ่ง 1.5 ตรงหลังตรงจุดคอนะคะ เราขึ้นมา1 เซน เราวาดเลยค่ะ วาดนี้ตรงจุดนี้ ค่ะ พอเราได้เราก็จะตีตรงจุดนี้เลยค่ะ เซนครึ่ง เราตีโค้งๆมานี่เลยค่ะ เราปิดเกล็ดคอก่อนนะคะ1 เซนกันอ้าค่ะ ตัวนี้จะเป็นคอกว้าง เรากลิ้งออกมาแยกนอกตัวนะคะ ตัวนี้ก็จะแบบก็จะใส่แบบสวยๆดีค่ะ ค่ะ เราวาดคอใหม่เลยนะคะ ตัวนี้ ตรงจุดนี้เหมือนกันค่ะ เราวาดคอได้เลย เราจะมาดูการสร้างปกเทเลอร์เลยนะคะ การวาดเราจะลง เราตีตัวนี้จะเป็นคอปกเล็ก เราก็จะตรงจุดนี้เลยค่ะ จุดข้างคอ เราตีเฉียงลงมาเลย แล้วเราก็จะมาดูค่ะความห่างตรงจุดนี้ประมาณอยู่ในเกณฑ์ประมาณ5เซนค่ะตรงจุดนี้ค่ะยาวลงมา5เซน ความกว้างตรงจุดบนเราจะขึ้นอยู่ในเกณฑ์ประมาณ3เซนครึ่งถึง4เซนนะคะเราตีเลยค่ะ3เซนครึ่งถึง4เซนเราตีขึ้นช่วงความห่างตรงนี้เราอยู่ในเกณฑ์ประมาณ3เซน ชิ้นล่างก็เหมือนกันค่ะอยู่ในเกณฑ์ประมาณ3เซนครึ่งถึง4เซน เราวาดเลยค่ะชิ้นล่างเราตีโค้งวาดมาก่อนนะคะ โค้งมานี่เลยค่ะที่คอปก ช่วงบนจุดนี้ คอปกอยู่ในเกณฑ์4ถึง5เซน นี่ค่ะ ตีออกจากเส้นนี้นะคะ เราเอาประมาณ4เซนค่ะเราวาดเลยค่ะ วาดคอมา คอหลังเราความใหญ่อยู่ในเกณฑ์ประมาณ6เซนครึ่ง เราวาดจากจุดคอมานี่เลยค่ะมาที่เส้นคอหลังนี่คือเส้นคอหลังค่ะนี่เราได้คอปกแล้วนะคะ การทำเราจะมาดูการวิธีการวาดคอปกเลยค่ะ คอปกเราวัดก่อนนะคะ ช่วงนี้คือเส้นแรกเส้นที่1เราจะวัดเส้นที่1เนี่ยค่ะไปถึงจุดนี้เลยคอหลังเราวัดเลยค่ะ เราได้29เซน แล้วเราวัดเส้นคอจริงตัวนี้คอจริงเราจะมาแยกตรงจุดนี้ให้ได้เท่ากับเส้นคอจริงจุดเส้นนี้เราวัดเส้นนี้แหละค่ะ เส้นคอจริงค่ะตัวนี้ที่เราจะตัดเข้าปก อยู่ในเกณฑ์ประมาณ31เซนค่ะ นี่เส้นคอจริงนะคะเส้นที่1นี่เส้นที่2เราไว้เลยค่ะเราติ๊กไว้เลยเราหากระดาษมา1ชิ้น เราก็จะกลิ้งคอปกนี้ออกมาเลยค่ะ เรากลิ้งเลยค่ะนี่เส้นแรกนะคะที่เรากลิ้ง นี่เส้นคอค่ะ นี่คอหลัง นี่เส้นคอจริง แต่ถ้าเป็นคอปกตั้งกว่านี้เราจะมีเส้นที่3อีกเส้นหนึ่งนะคะแต่ตัวนี้เราทำแค่3เส้น นี่ค่ะคอปก นี่จุดไหล่นะคะเราต้องกิ้งเอาไว้ ค่ะนี่เราได้เรียบร้อยแล้วเราก็จะมาดูกันเลยค่ะ เราเอาไว้ก่อนนะคะชิ้นที่เราทำสำเร็จ ค่ะ เราจะมาวาดคอกันเลยค่ะ คอที่เรากิ้งออกมานะคะ นี่ค่ะเป็นคอปก คอนี้จะไม่คอปกจะไม่ ยาวมากนะคะเพราะเป็นคอปกในตัว นะคะคอหลัง นี่คือจุดไหล่ นี่ค่ะคือคอปกที่เราจะ มาสร้างแยกนะคะคือการแยกเราได้คอปกแล้วคอปกที่เราวัดเส้นนี้นะคะ เส้นแรกเราได้29เซนตรงจุดนี้29เซน เราก็จะมาแยกตรงจุดนี้ค่ะให้ได้เท่ากับเส้นคอจริงเนี่ยค่ะ31เซนค่ะเราก็จะมาแยกกันเลย29กับ31นะคะนี่ก็ได้เป็นค่ะ1เหลือ2ก็แบ่งช่วงละครึ่งเซนเราเอา31มาลบด้วย29ก็ได้2เหลือ2เซนเราก็จะมาแบ่งเลยค่ะตรงจุดนี้เราจะแบ่งเป็น4ช่วงนะคะ เราจะหาช่วงแรกจุดตัดค่ะตรงจุดนี้เส้นแรกที่เราจะแยกคือเส้นแรกเราตรงจุดนี้ แล้วเราจะย้อนกลับมาตรงจุดนี้อีก2เซนครึ่ง แล้วเราตรงนี้1เซนนะคะเส้นที่เราจะแยก ข้างบน2เซนครึ่งเหมือนกันแล้วก็มาจุดตัดตรงนี้ค่ะชิ้นล่างนี่ให้ห่างอยู่ในเกณฑ์ประมาณ1เซน นี่1เซนตรงนี้2เซนครึ่ง เราตีเลยค่ะ แล้วเราก็จะมาตัดคอกันเลยนะคะ การตัดแยกเราจะตัดแยกตรงนี้ค่ะท้องคอตรงคอนี้นะคะ ค่ะได้แล้วเราก็เอาน้ำกระดาษมาเลยค่ะ เราติดเลยค่ะ เราก็จะแยกเลยเฉลี่ยเลยนะคะให้ได้ข้างละให้ เส้นละ1เซนที่เราขีดแบ่งเป็น4เส้น เส้นละครึ่งเซนค่ะ โทษทีค่ะบางทีเราพูดผิดไป นี่ค่ะครึ่งเซนเราแบ่งทั้งหมด4เส้นนี้ให้ได้2เซนที่เราเหลือค่ะที่เราลบ ติดแล้วก็เทปเลยค่ะ ค่ะพอเราได้แล้วนะคะเราก็จะมาแต่งคอปกเลยค่ะตรงจุดนี้ตีโค้งเว้ามาเลยนะคะตีโค้งมาให้ตรงจุดเส้นหน้าเนี่ยค่ะตรงจุดข้างหน้า ชิ้นหลังตรงนี้ก็จะไปให้เป็นเส้นตั้งฉากนะคะตรงนี้เส้นตั้งฉาก ชิ้นหลังเราวัดให้ได้อยู่ในเกณฑ์ประมาณ6 เซนครึ่งแล้วก็วาดเลยค่ะ เราวาดโค้งมาให้เป็นเส้นคอปกสวยงามนะคะคือเนี่ยค่ะเราวาดโค้งมา เราได้แล้วค่ะตรงคอปกนี้ นี่ค่ะคอหน้าตรงคอปกหน้าเราวาดโค้งมาตรงจุดนี้เลยค่ะ เราตัดเลยค่ะ ค่ะนี่เราก็จะได้แล้วนะคะนี่คือเป็นปกนอกตัวเราก็จะตัดผ้าค่ะแล้วก็จะมาเย็บกลับค่ะนี่คือเส้นปกข้างนอกนะคะเราจะมาดูนี่เราได้ปกแล้วค่ะนี่คือปกเทเลอร์ตรงนี้จะทบผ้าค่ะทบผ้า เราจะมาดูเส้นหน้ากันต่อเลยค่ะการวาด ช่วงอกตัวนี้นะคะเราได้อกห่าง18ส่วนมากเราจะเอาไซส์มาตรฐานก่อนเลยค่ะถ้าเรามีปัญหาเราก็จะมาแก้กันว่าจุดหน้าท้องใหญ่เราก็จะมาแยกอะไรประมาณนี้ค่ะตรงจุดนี้เราจะห่างออก2 เซนครึ่ง ทุกครั้งที่เราทำจะต้องเป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่าจะทำให้ เกล็ดไม่ทื่อเกินไปค่ะเกล็ดใหญ่เซนครึ่ง เราล่นเกล็ดอยู่ในเกณฑ์ประมาณเซนครึ่งถ้าเป็นเกล็ดคัดโค้งนะคะหน้าอก เราล่นเซนครึ่งจะทำให้หน้าอกไม่ลอยตรงจุดนี้เราแบ่งครึ่งเซน5 เซนค่ะเราตีมาเลยค่ะ ตีเกล็ดมา ช่วงรักแร้ เราข้ามขั้นตอนไปค่ะรักแร้เราวาดตรงจุดนี้เลยนะคะรักแร้ เราได้15 ครึ่ง เราลงเลยค่ะลงจุดนี้2 เซน ช่วงไหล่ค่ะเราวาดมาตรงจุดที่เส้นไหล่เลยนะคะ เราโค้ง ที่หลังก็เหมือนกันค่ะเราลง2 เซน บาหลังถ้าเป็นคนอ้วนเราจะออกจากจุดนี้จุด5ได้นะคะแต่ทำไม่ให้ตึงแต่ถ้าเป็นคนผอมธรรมดาเราจะเอาพอดีเส้นบาหลังเลยค่ะแล้วเราก็วาดโค้ง มาที่เส้นบาหลัง แล้วเราก็จะมาดูเอวค่ะเอวเราเข้าอยู่ในเกณฑ์ประมาณ2 เซนรอบอกเราบวก8เอวบวก6สะโพกบวก8ค่ะ เราวาดเลยค่ะ ตีมาที่เส้นสะโพกนี่เลยค่ะ ที่หลังความยาวเอวเราขึ้น1 เซน เราวาดค่ะ ตัวนี้จะเป็นทบหลังนะคะ เราแบ่งครึ่งค่ะช่วงเอวโทษทีตรงนี้ค่ะ21ก็ได้เป็น11นะคะ11 10ครึ่งค่ะ10ครึ่งเราแบ่งครึ่งเลยค่ะ ความใหญ่อยู่ในเกณฑ์ประมาณเซนครึ่งเกล็ด ตรงจุดนี้ข้างหลังเราจะประยุกต์ค่ะเราเอาเป็นเกล็ดข้างหลังเป็นเกล็ดธรรมดาเราขึ้นตรงนี้2เซน เราตีเลยค่ะ ตรงนี้ข้างล่างเราจะตีปลายเกล็ดมาที่จุดสะโพกใหญ่แบ่งครึ่ง5เซน เราตีค่ะตัวนี้จะเป็นเกล็ดธรรมดาข้างหลังข้างหน้าเราจะคัดได้ค่ะเราจะคัดเป็นคัดเกล็ดคัดโค้งได้เลยค่ะ จุดนี้เราขอตัดไหลออกก่อนนะคะ ที่หลังเราได้แล้วที่หลังเราทบหลัง ที่หน้าเราคัดอกค่ะเราคัดตรงจุดบ่านี่เลยค่ะเราคัดโค้งมาที่จุดบ่าหน้านี่จุดอกเนี่ยค่ะ จุดอกค่ะ ตรงนี้จุดยอดอก นี่เราได้แล้วค่ะเอวเราจะเข้าอยู่ในเกณฑ์ประมาณ2เซนเราบวกแล้วบวก6แล้วนะคะ อกบวก8สะโพกเอวบวก6สะโพกบวก8ค่ะตัวนี้ พอเราได้ เราตีเลยค่ะตีตรงมาตรงจุดนี้ เอวเราขึ้น1เซน เราวาดเลยค่ะ แต่ถ้าคนตัวนี้นะคะถ้าคนมีหน้าท้องเราจะแยกตรงนี้เลยค่ะ แยกหน้าท้องตรงนี้ตี1เซนแยกตรงนี้เลยค่ะเอากระดาษมาแทรกแยกเพราะว่าจะทำให้หน้าข้างหน้าจะไม่เจอขึ้นหน้าท้องจะไม่ล้างด้วยค่ะ ค่ะการทำข้างหน้าอยู่ในเกณฑ์การทำคือเราจะเป็นเจาะรังดุมก็ได้หรือเป็นกระดุมห่วงก็ได้นะคะ กระดุมห่วงเซนครึ่งความห่างอยู่ในเกณฑ์ประมาณ7เซนแล้วก็เซนครึ่งค่ะห่วงตลอดแนวเลยนะคะ เราจะดูความห่างของกระดุมด้วยค่ะว่าเราจะเอาห่างแค่ไหน ส่วนมากเราจะขึ้นจากจุดเนี้ยจุดชายขึ้นไปประมาณ13เซนนะคะ คือกระดุมหลังแรกคือขึ้นไป13เซนค่ะนี่คือตรงจุดนี้13เซนที่เราจะทำเป็นเจาะรังดุมหรือกระดุมห่วงค่ะ ค่ะนี่เราทำสำเร็จแล้วนะคะคือเสื้อคอปกเทเลอร์ เราจะตัดคอให้ดูเลยค่ะ นี่คือเส้นคอจริงที่เราตัด นี่คือจุดไหล่ ค่ะคอปกที่เราได้นะคะ เราจะมาแปะให้ดูค่ะ ค่ะนี่เราได้แล้วค่ะนี่คอปก ที่เราจะเข้านี่เลยค่ะเราก็จะทำเป็นสาบเข้าข้างในคอหลังเนี่ยค่ะ คอหลังก็จะโค้งแบบนี้นี่ก็จะเป็นคอปก เนี่ยคอปกเทเลอร์ กว้างค่ะ ติดตามการทำตัวต่อไปได้เลยนะคะ